สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่ม
สวัสดีค่ะ
Powerpuff Girls
วันนี้จะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการรักตัวเองค่ะ
เป็นสไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะ ไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ My Self Love ของเรานะคะ ก็คือการกินค่ะ ก็คือเวลาเราเหนื่อยๆมาแล้วเราได้กินของอร่อยเราก็มีความสุขมากเลยค่ะ แล้วเราก็กินแล้วเราก็มีความสุขแล้วเราก็หายเหนื่อย แล้วก็ต่อไปนะคะ ความสุขของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการวาดรูปค่ะ ก็ถ้ามีใครชอบผลงานก็ติดต่อทาง ไอ จี ที่ขึ้นไว้นะคะ แล้วก็สามารถมาสั่งงานบีบงานได้นะคะ แล้วก็ยังเปิดรับงานวาดรูปอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็เวลาเราเหนื่อยๆนะคะ เราก็ต้องการดนตรีบำบัด <laughs> เราก็จะไปดูคอนเสิร์ตค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตของที่มอเราค่ะ ส่วนอันนี้วงเย็นเต้นนะคะ ก็เป็นหนึ่งในวงที่เราชอบค่ะ ก็รู้สึกว่าเวลาเราไปฟังดนตรีมันก็ฮีลใจเราเนาะ แล้วเราก็เออรู้สึกว่ารักตัวเองมากที่เกิดมาเราได้ฟังเพลงดีๆ แล้วมันก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ต่อไปเราก็ความสุขอย่างสุดท้ายของเราก็คือการเล่นเกมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็แค่นี้เลยค่ะจบการบรรยาย Self Love ของเราแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ขอบคุณที่มาฟังกัน อย่าลืมรักตัวเองกันมากๆนะคะ
แค่อยากขอให้เธอเดินทางออกไปสู่โลกกว้างไกล แล้วเธอจะได้รู้จักตัวตนของเธอเอง หวังว่าเธอจะพบเจอ safe zone ที่ดี หวังว่าเธอจะอินกับเพลงที่ฟังหนังที่เธอชอบ ได้เจอความรักอย่างที่เธอหวัง หวังว่าเธอจะได้เจอท้องฟ้าของเธอ หวังว่าเธอจะอินกับสายลมพัดผ่านขอให้เธอพบเจอ เขาคนนั้นที่เธอรอคอย
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิปเกี่ยวกับการมีความสุขง่ายๆด้วยตัวเราเองนะคะ อย่างกิจกรรมแรกของเราก็เลยก็คือการกินค่ะ ส่วนตัวเรานะคะเป็นคนที่ชอบกินเป็นชีวิตจิตใจมากเลยค่ะ เมื่อได้กินของอร่อยๆจะรู้สึกอารมณ์ดีตามไปด้วยเลยค่ะ และรู้สึกว่ามีแรงที่จะทำกิจกรรมอื่นๆต่อไปได้เลยค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะคือการอ่านหนังสือ นี่เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ชอบเดินในร้านหนังสือด้วยค่ะ รู้สึกว่าร้านหนังสือเป็นที่ที่สงบอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ แล้วเวลาเราเห็นหนังสือที่เราชอบเราก็จะรู้สึกว่าอยากซื้อกลับไปอ่าน เมื่อเราได้แล้วเราจะรู้สึกสบายใจมากกว่าเดิมเมื่อหนังสือที่เราชอบอยู่กับเราค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายนะคะ คือการได้ดูหนังหรือซีรีส์ก่อนเข้านอนค่ะ ทำให้เรามีความสุขหรือคลายเครียดจากตลอดทั้งวันที่เราเจอมา สามารถทำให้เรานอนหลับได้ง่ายมากขึ้นค่ะ เพื่อนๆอาจจะมีกิจกรรมที่ชอบทำอยู่แล้วนะคะ เช่น การเล่นกีฬา การเล่นกับสัตว์เลี้ยง การนอนทั้งวัน ก็สามารถทำให้มีความสุขได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่ารักที่ดีคือรักตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ